สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถไถรุ่น L สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ คันนี้มีอุปกรณ์มีใบดันหน้านะครับ คันบนแล้วก็โรตารี่นะครับ คันนี้พื้นฐานเป็นรถไร่นะครับ แต่ก็จะมีเก็บแบบภายนอกนะครับ สีภายนอกทั่วๆไป แต่เครื่องอะไรพวกนี้ก็เครื่องเกียร์อะไรก็เดิมๆนะครับ พวกซีลล้อหน้าพวกนี้ก็คือจะมีเปลี่ยนนะครับ ตามอายุการใช้งาน บอกก็หุ้มใหม่แล้ว ซุ้มล้อซ้ายขวามีคือภายนอกสีสีส้มมีเก็บนะฮะ แล้วก็สีเทาอะไรพวกนี้นะครับ รอยถลอกต่างๆ ซีลล้อหลังมีเปลี่ยนเป็นเรื่องปกตินะครับ ตามอายุการใช้งาน ยางก็สวยนะครับ ทั้งสี่เส้น ชุด control ไฮดรอลิกอะไรต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆ ท่อนคลัตช์ก็มีตัดนะครับ ตามอายุการใช้งานซีล้อหน้า ลูกหมากคันส่งหน้าก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นใบดันโรตารี่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องก็ปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกตินะครับ ระบบเกียร์ shuttle แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกติ น้ำหนักคลัตช์เบรกก็ปกตินะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ รถพื้นฐานมาก็เครื่องเกียร์ปกติ ก็จะมีเก็บภายนอกนะครับทั่วไปรั่วซึมอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ